I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในช่องป่าปอนพีจีนะครับเนาะเออ วันนี้ผมก็มาอยู่ในเกมแปะนอนนะครับทุกคนเนาะก็เป็นเกมที่ผมชอบชอบนะครับนะก็มาโอเครู้เรื่องนะครับ วันนี้ผมก็พาทุนมา สี่พัน นะครับเนาะก็จะมาจัดแบบ เทคนิคเดิมๆนะครับนะสูตรของผมนะครับก็คือว่าย้ำทริคเดิมจะไม่หมุนวงล้อนะครับทุกคนอ่ะโอเค ผมก็จะขอซื้อไปเบส อ่ะสี่สิบไปเลยนะครับนะ สองพัน นะครับได้ได้สองรอบเนาะเออ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เนาะผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากดูเกมอะไรนะครับของค่าย พี จี นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะ อ่ะโอเคนะครับผมก็จะไม่หมุนวงล้อตรงนี้นะครับนะ โอเคไหมเออไปแบบไม่หมุนวงล้อนะครับเทคนิคของผมนะครับเออ ไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอ เพราะว่ามันไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องหมุนเลยนะไม่ต้องไปเสี่ยงดีกว่านะครับเพราะว่าไม่หมุนมันก็แตกเหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะแตกหรือเปล่านะมานี้นะ ก็เป็นปกติของตัวเกมนะครับมีแตกบ้างไม่แตกบ้างนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ โอ้โหไม่เป็นอะไรนั้นวะนะ ถ้าเรารับได้เราก็ต้องเล่นได้นะครับนะอ่ะโอเค ถ้ารับไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นมันนะฮะโอเครู้เรื่องนะครับก็ไม่แนะนำไม่ทำตามนะครับนะ โอเคนะครับซื้อไปสองพันเท่าไหร่เป็นไงเป็นไง โอ้โหอะไรวะนี่อ่ะไปสองพันเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหโดนไปแล้วไม้แรกนะครับเต็มคาราเบลนะครับนะ <laughs> ก็รอบนี้ผมก็จะไม่หมุนเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะ โอ้ยโอเคดอกนี้ได้มา scatter นะครับหก scatter ไปดิวัยรุ่น อันน่ะ อ่าโอเคนะครับรอบนี้เราก็ได้มาสิบหมุนนะครับทุกคนนะตระกูลก็เริ่มต้นได้แปดนะครับนะเราก็จะไม่หมุนเหมือนเดิม อย่างที่บอกไปนะครับย้ำเทคนิคผมนะครับเราไม่หมุนวงล้อ นะครับอันแน่เป็นไง สิบ โอ้โหมานะเป็น เอ อีกเว้ยเฮ้ย มันเป็นจังไดวะเนี่ย วายไม่ค่อยจะเป็นใจสักเท่าไหร่นะครับคือถ้าวายมาสวยๆนะมันก็อาจจะ ตุ้มตามขึ้นมาได้นะทุกคนนะเออไง นี่ไหลไปดิไปรุ่นพันพันหนึ่งพันเฉยไง นี่เป็นไง อ้าวเต็มคาราเบลนะครับ บอกแล้วว่าไม่จำเป็นต้องหมุนนะครับนะเออถ้ามันไม่หมุนแล้วเราไม่แตกเออก็เรื่องหนึ่งนะครับอ่าโอเคหนึ่งหนึ่งหกแปดนะครับนะ อีกสี่รอบนะครับ อาจจะมาฟุกๆไปนอนมาก็ได้นะครับอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้นะครับอีกสองหมุนเอ้ยไม่มาอะไรเลยนะครับจังหวะนี้โอ้โหเกิน โอ้ยอะไรวะ สี่ห้ารอบเป้าจนหมดเลยเนี่ยโอ้ยเกินไปกว่านะ โม่แล้วนะ ไป เราต้องการสองพันนะครับ ต้องการแค่สองพันนะถ้ามันไม่มาสองพันผมก็จะหมุนเปลี่ยนหนึ่งร้อยนี่แหละให้หมดไปเลยนะครับเออ ดูซิว่ามันจะมาไม่มา อ่ะดุดันไม่เกรงใจไก่นะครับละ <laughs> นะโอเคดอกนี้สวย เอ้ามาดิแน่จริงมาดิเบสหนึ่งร้อยนะครับเออ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะมันมันมาไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเกมนี้นะ เอาดิเอาดิ แต่มันไม่มา <laughs> โอเค อ่ะเหมือนจะค้างนะเมื่อกี้นะ นี่เป็นไงล่ะ เราต้องการแค่สองพันนะครับ เออสวยไม่สวยนะครับจะมาไม่มาอันแน่ โอ้โหไปไม่กอดนะครับ โอ้ยแปะนอนมานะครับจังหวะนี้เอ้าสวยงามมาดิน่าจะถึงเลย เออ มันต้องอย่างซี่นะครับนะอ่าโอเคตามเป้าหมายของเราแล้วเราก็ไปซื้อกันต่อนะครับเป็นไงเทคนิคผมนะครับหวานเจี๊ยบไม่ได้ไปรุ่น <laughs> โอเคนะเออไม่พูดเยอะนะครับมามาดูกันนะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับโฆษณาก็มาว่ะจังหวะนี้อะไรวะ ดูดอกนี้เคเต็มคาราเบลนะครับ นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ต่อโอ้โห ไม่ต้องมีดนตรีไอ้นี่กาลำมังโอ้โอ้โหดูดู โอ้โห เจ็บจี๊ดจี๊ดนะครับแต่ละดอก เป็นไง มานะความมานะผมเป็นหลักนะครับ <laughs> เอามาเฉยนะครับผมทุกคนเออเป็นไง ภาพจริงๆนะครับไม่ใช่การแสดงนะครับนะเออ เจ็บคอเลยเป็นไง ไม่พูดเยอะไงเออ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับการที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยเด้อไม้แรกก็แตกแล้วนะเต็มคาราเบลนะครับนะ ดีไม่ดีแปะอาจจะนอนมานะครับ นี่เป็นไงล่ะ หวานเจี๊ยบ โอ้โหอย่าว่าวเยอะนะ เมื่อก่อนมันซ้อนบ่อยมากแต่นี้มันไม่ค่อยซ้อนให้เลย โอ้โหว่าอะไรวะว่าเรารวยอีกแล้ว ดอกเดียวด้วยนะประเด็น โอ้ย อ่ะโอเคไม่เป็นไร ถือว่าดอกที่ สุดจัดแล้วนะครับ ทุกคน ก็โอเคนะครับ ก็จบกันไปที่ไหน ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกนะครับนะ เอาเรื่อง ก็โอเคไม่ไปต่อแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมันจะดูดเอาเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับ ทุกคน ก็เจอกันใหม่นะครับ คลิปวิดีโอหน้าเด้อ เออ บ๊ายบายครับผมอาจุกรูหวานเจี๊ยบ เออ